วาย น่ารัก ว้าว ปายาเหรอคัมสมิดาพมเนชุมิเตโซ อะไรอะไรก็คู่เต อา ดาดา ทำอะไรวะเนี่ย คือจริงๆเราทำ react กันมาเนี่ยหลายแบบแล้วคลิปผีคลิปมนุษย์ต่างดาวคลิปอะไรวันนี้เราจะมาดูอะไรเท่ๆสวยๆงามๆพี่ออกตัวก่อนเลยว่าพี่จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าไปเสพสื่อทางด้านแบบศิลปินเกาหลีเยอะมากเท่าไหร่ศิลปินคนไหนออกมาแล้วพี่ไม่รู้จักเลยต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่แต่ว่าชื่นชอบในเพลงเกาหลีเรารู้สึกว่าเพลงเกาหลีเนี่ยเขามีทางคอร์ดที่สวยแล้วก็ศิลปินเกาหลีเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากๆนะโอ้ยนี่กูรู้ How You Like That เนี่ย ขอบงหน่อยบงอ่ะบง
พี่ต้องโบกนะคะ
แบ็คพิงอันนี้ผมรู้จักแน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยเคยไปเต้นเพลงเขาแล้วในสี่แยกปากหวานเนี่ยคือ ก็ไปทำให้ชื่อเสียงของ <laughs> ต้องต้องแปดเปื้อนไปด้วยน้ำมือของพวกเราสี่คนเพลงนี้ผมเชื่อว่าคนที่มี YouTube อ่ะต้องเข้าไปดูแน่นอนคือมันแบบมันเป็นกระแสโด่งดังมากนะหนึ่งวันเป็นร้อยล้านวิวอ่ะซึ่งตอนนี้สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบหกล้านปล่อยเมื่อยี่สิบหกมิถุนายน เดือนหนึ่งยังอ่ะ
เดือนกว่า
เดือนนิดๆนี่กูรวมทั้งแกมมี่กูยังไม่ได้เลยมั้งเนี่ย โอเคโอเค
Blackpink in your area. 보란 듯이 무너졌어.
เจนนี่ ฉันรักเจนนี่ น่ารักอ่ะ คนนี้คือเขาชื่ออะไรนะ จีซู จีซูก็น่ารัก
다시 캄캄한
คือกี่เซตอะแบบถ่ายเป็นแบบ
눈을 보며 I kiss you bye.
เนี่ยเปลี่ยนเซตทุกทุกคัทที่มาเลยอะ
너의 하나 둘 셋. How you like that?
ไม่เต้นดีกว่าเดี๋ยวพี่ชอดเห็นพี่ชอดที่กูไปเต้นอีกไม่เอา ไม่เอา ปะปิงปะปุงปุงปุง
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that?
ลิซ่านี่สุดยอด
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
เจนนี่น้องเกียว <laughs> น้องเกียว
백 개 중에 백 내 몫을 원해. Come on, come on, get some.
โหแรปโคตรดีอะ แรปดีมากอะแต่สังเกตว่าเขาแบบเขาจะทำเป็นแบบ เหมือนตัวแทนแต่ละประเทศอะไรอย่างงี้ป่ะ อย่างเมื่อกี้อย่างอันเนี้ยจีนหรือเวียดนามสักอย่างอะ อย่างนี้ก็ไปทางแบบขั้วโลกแล้ว รัสเซียป่ะอย่างงี้ โห คือแค่ค่าเซตนี่ก็แบบ
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that now? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that?
ว้าย คนนี้ชื่ออะไรนะ
ผมขาวเหรอ โรเซ่
โรเซ่ คือเขาแบบสี่คนออกมาเด่นทุกคนเลยอะโคตรเก่งเลยอะ ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ปะปะปะบีปะปะปะบี ตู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  อันเนี้ยมีแบบโรมันมาอย่างเงี้ยเออ เขาจะพูดถึงแบบอาณาจักรปะวะ มีอาณาจักรแบบ มีแบบจีน อ่ะแปลอะไรไม่ออกเลยอะแต่รู้ว่ารู้ว่า เขาน่าจะทำให้มันรู้สึกแบบ worldwide ขึ้นอะแล้วก็ได้จริงๆนะน่าจะเป็นเพลงที่แบบยอดวิวไปเร็วที่สุดเพลงหนึ่งของโลกเลยมั้งอันนี้ก็อันนี้พูดไปมั่วๆนะไม่รู้นะแต่ว่าด้วยความรู้สึกว่ามันไปเร็วมากจริงๆอะยังไม่เห็นว่าเพลงไหนมันไปเร็วขนาดนี้เลยขออนุญาตเปิดโซโล่ได้ไหมเนี่ยอ๋ออยาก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 คุณเป็นทีมใครกันบ้างเนี่ย โรเซ่เหรออ่าคนละทาง เจนนี่ไงเห็นไหมเจนนี่เยอะแม็กโม่มึงชอบใคร
บาวีเหรอ
มึงออกไปจาก
บอกบาวีมา
การทำงานตรงนี้เลยคนต่อไป เอ็น ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ้าวทำไมไม่บอกก่อน จะไม่รู้ไหมเนี่ย เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด อันนี้หกสิบสองล้านวิวอันนี้อันนี้พูดกันแบบตรงๆเลยว่าพี่ยังไม่รู้จักวงนี้ โอ้ บงนี่เป็นภาษาอะไร ไอ้บิงเบอร์บงบงบงนี่มันคือนี้ป่ะ
ไม่รู้เลย
เขาบอกให้แบบโบกบงว่าบิงไม่ได้บงบงบงเนี่ย บิงไม่ได้บงบงบงเนี่ย
หรือภาษาไทย กระบงกระบงหรือเปล่า
ตาบองอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยทำไมกูต้องทำงานกับไอ้แม็กโมนแล้วก็มีแต่สิ่งแบบนี้เข้ามาในสมองกูตลอดเวลา เอ็น ซี ที ว้าว คนนี้แบบแข็งแรง คือเซตเขาสวยทุกฉากเลยว่ะของของ เอ็ม วี เกาหลีเนี่ยแบบโอ้โห โคตรปวดหลังไอ้สุด โอ้ น้องๆผู้หญิงหรือแบบแฟนคลับเจอแบบนี้ไปช็อกตายแน่นอนเลยถ้ามันแบบ มันเล้าใจมากเลย นี่แหละนี่ดูครั้งแรกก็ยังรู้สึกแบบ แหมมัน มันมีความเพลงแบบเขาเรียกว่า อาร์ แอนด์ บี แบบมีความฮิปฮอป โหผ่าลึกอย่างนี้ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวท่านี้ไปฝึกเลยโอ้โห โอ้โหท่าเต้นเขาแบบ ผสมระหว่างเขาเรียกว่า martial art ป่าวะแบบเหมือนแบบผสมการต่อสู้กับศิลปะ บรูซลีเออ โหเหนื่อยเหนื่อยชิบเป่งเลยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทั้งเพลงเนี่ยคือ cardio อ่ะ โอ้โห อันนี้นะ ซี จี แต่ ซี จี เนียนชิบเป่งเลย ซี จี สวยด้วย เอ็ม วี แรกที่เป็นนะแบ็คพิงค์ยังมีความรู้สึกว่าสามารถไปฝึกได้ อันเนี้ย คือ ไม่มีไม่มีหวังในชีวิตเลยที่จะทำได้แบบนี้ต่อให้จำท่าได้ กูก็เต้นไม่ได้เหนื่อยตายแน่นอน อ่ะได้ป่ะ วงชื่อ อิสอิซี่อ่ะ
จี้
อิจี้ทำไมถึงอ่านอิจี้อ่ะ
เพราะว่าเกาหลีเขาจะออกตัวตัวตัวแซดเป็นจอจาน
Z G อิจีอิจีเพลง Wannabe ของวง อิจี้หุย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านเพิ่งปล่อยเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้เองโอ้โหไปเร็วมาก ผู้หญิงเหรอ โหเซ็ตสวยอีกแล้วอะ แบบดูเป็นแบบ วัง วาย น่ารัก
ลองสิ
เฮ้ย
ลองสิ ลองสิ ลองสิ
เฮ้ยเพลงน่ารัก เฮ้ยชอบเพลงนี้น่ารัก ปายาเหรอ อีจี้ ผมชอบคนผมสั้นอะ ว่า
เขายิ้มอะไร
<laughs>
อ้าว มีของที่ดีแบบนี้ทำไมไม่บอกกันก่อน เออน่ารักเนี่ยคนเนี้ยน่ารักเอ้ยคนละคนเฮ้ย อ๋อเขาตัดผมใน เอ็ม วี เลยเหรอ เจ๋งว่า ถ้าจะเป็นแฟนคลับคนนี้ต้องเข้าไปอยู่ด้อมไหนอะ มาคอมเมนต์ให้หน่อยนะอยากเข้าด้อมด้วย เนี่ยเซตนี้สวยมากเลยอะแบบเหมือนแบบวังแบบ น่ารักอันนี้คนนี้ก็น่ารัก คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ อืมอย่ามองตาอย่างนี้สิ เออ เข้าสองด้อมได้ไหมต่อหนึ่งวงเนี่ย
ได้
เออ ว้าว
ไหนลองสิ
โอ้โห อันนี้ยากเกินไป ยากเกินไป อย่าให้พวก อ๊อฟว่าน โอ๊ตเห็นเด็ดขาดเดี๋ยวแม่งเอาไปเสนออีก โอ้โหนี่เหมือนแบบท่อนท่อนเมื่อกี้ทำมาเพื่อแบบโชว์สเต็ปการแดน การแดนเลย นี่ฉันยิ้มอยู่แล้วเนี่ย แม่คนนี้ ผมอยู่ด้อมเขาครับ Easy Wanna Be จริงๆนะ เอ็ม วี ของเกาหลีเนี่ยคนที่ทำงาน production แม่งควรดูเลยว่ะคนที่ทำงานจัดแสงก็น่าดูคนทำ prop ก็น่าดูแต่งหน้าทำเสื้อผ้า World Class อะ Red Velvet ชื่อเพลงชื่อ Psycho ร้อยห้าสิบห้าล้านวิวอืม อ๋อนี่ก็เซตแบบเซตเป็นฟิล์ม ย้อมภาพเป็นแบบดูฟิล์มฟิล์มโบราณหน่อย ใส่ขา
ยิ้มอะไร
ยิ้มเหรอ <laughs>
ยิ้ม
내 조절이 자꾸 잘 안 돼. 하나 확실한 건 I don't play the game. 우리 진짜 편하게 그냥 내가 너무 좋아해. 난 그걸 너무 잘 알고 날 착각해. 나도 마찬가지인걸. 우린 참 별나고 이상한
โอ้โห
서로를 더 탐색해. Got me feeling like a psycho, psycho. 우리 보고 말이 자꾸 자꾸 다시 안 볼 듯 싸우다가도 또 여자이니 말야. 이해가 안 간대. 웃기지도 않대. 맞아 psycho, psycho.
โอ้แต่ท่าเต้น ท่าเต้นเดี๋ยวนะสองสามท่าที่มันผ่านมาในช่วงเมื่อตะกี้เนี่ย ถ้าเป็นพวกพี่เต้นอ่ะแม่งต้องตลกแน่นอนอ่ะแต่พอเขาเต้นแล้วมันดูแบบดูสวยได้ไงวะเนี่ยแถวท่าเนี่ยเนี่ย ถ้าเป็นอ๊อฟว่านป๊อป โอ๊ตเนี่ย เละ
너 없인 어지럽고 잠 맞아 기운도 맛없어요. 둘이 잘 만났대. Hey now be okay. Take trouble 경고 따윈 없이 오는 너. I'm original visual. 우린 원래 이랬어. Yeah. 두렵지는 않아. It's hot. Let me just hot. 어떻게 널 다루고 어쩔 줄을 몰라.
เดี๋ยวนะ เพลงเกาหลีเนี่ยพาดอยู่กับความฮิปฮอปอยู่เยอะมากเลยนะ flip ของเมโลดี้อะไรเงี้ยมันมีความแบบมีคาเบตมีนู่นนี่นั่นมาซึ่งแม่งดีมากคือทำให้ถ้าฟังเมโลดี้ของเกาหลีตอนนี้เราจะเดาทางเมโลดี้ยากแล้วเพราะเขาแบบ เมโลดี้ที่มัน on อยู่บนความยกความตกที่มันไม่แบบไม่ปกติพอแบบบวกกับความฮิปฮอปเข้าไปได้นะเจ๋ง
우린 아름답고
โอ้คนนี้ร้องเสียงสูงมากเลยเสียง head tone สูงมาก เขามีด้อมรวมทั้งวงนี้ป่ะ เข้าไปเลยเขาด้อมรวมเลยเราไม่ต้องแยก
Okay, we'll be okay. We'll be okay.
อืมโอ้ยแบบมีตัวแบบ boost เบสขึ้นมาด้วย เนี่ยฟูแม่มีฟูมา
Okay, yeah. Ay. Okay. Oh, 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 it's alright. 우린 좀 이상해.
ใส่ขาสกอยเจ๋งมากเลยอะ คือ เฮ้ย เนี่ยมัน suggest มาเป็นแบบ เอ็ม วี Jennie Solo เนี่ยทุกทุกอันเลยอะ
ต้องกดแล้วแหละ
เคยฟังแต่เพลงอะไม่เคยดูเลยนะ เอ็ม วี เอ็ม วี Solo ห้าร้อยสองล้านวิวโหห้าร้อยสองล้านวิว โอเคมากกว่าอะไรแล้วก็ครูนี้แค่ไหนวะ
ห้าร้อยอย่าง
천진난만 청순 가령 새침한 척 이젠 지쳐 난
ยิ้มอีกแล้ว
귀찮아
น่ารั
해 어제 화분 잘 자 baby 자기 여보 보고 싶 어 다 부질 없어
ก โอ้ย ต้องทำบุญ
You got me like
กี่บุญวะเนี่ยจะได้แบบความแบบขนาดเนี้ย
이건 아무 감동 없는 love story. 어떤 설렘도 어떤 의미도
น่ารัก
하지만 I'm not sorry. 오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo.
อ๋อเขายังไม่เต้นอันนี้เป็นแบบเป็นแบบดูบัลเล่ contem contem
Bitch 나는 solo.
น่ารัก
La la la.
อ้าย
I'm going solo.
ตกใจหมดเลย
Used to be your girl, now I'm used to be alone.
ตกใจหมดเลย
Sitting on your feelings and sitting on my throne. I'm looking out for the troubles in your eyes, do. I'm only looking at
โอ้
myself and I.
ไม่บอกกัน ก่อน
I do it on my own now.
ชิบ หายตกใจหมดเลย
You alone, got you looking for a clone now.
เอ อ
That's how I'm getting up, looking for a solo crowd.
น่ารัก อ่ะอยู่ลุคไหนเขาก็รอดหมดเลยอ่ะคนนี้
Sing it out like 이건 아무 감동 없는
โหเปลี่ยนหลายลุคมากเลยนะใน เอ็ม วี ตัวนี้แบบยี่สิบสองชุดเลยเหรอ
설렘도 어떤 의 미도 내게 미안하지만 I'm not sorry.
ดีทุกชุดอ่ะ
오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo. Bitch 나는 solo. I'm going solo lo lo lo.
ว้าว
I'm going solo lo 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 lo.
ดีอ่ะเพลงก็น่ารักแล้วก็
만 남 설렘 감동 뒤엔 이별 눈물 후회 그 리움 솔 로인 게 좋아
เฮ้ย ใครทำน้อง ใครทำน้อง
아워야 하니까
ไปเอาตั๋วเครื่องบินมาเดี๋ยวนี้
로운 바람처럼 구름 위에 별들 처럼 멀 리 가 고 싶어 밝게 빛나고 싶어 Now I'm going slow-mo.
โอ้ดีขึ้นแล้วน้องดีขึ้นแล้ว ว้าว
Bitch 나는 solo. I'm going solo lo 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 lo. I'm going solo lo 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 lo.
ชนะขาดเทใจเลยอันนี้เทใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสักเลยเจนนี่โซโล่ยาวๆนี่ขนาดเป็น เอ็ม วี แบบสองปีที่แล้วนะยังดูทันสมัยเลยอะ production อลังการคือต้องยอมรับว่าหนึ่งคือเรื่องงบประมาณในการใช้ต่อ เอ็ม วี มันต้องสูงแน่นอนเพราะเขาแบบเขาขายแบบ worldwide อะน้องๆก็ไม่ต้องไปศิลปินไทยทำไมทำไม่ได้อย่างนี้คือมันงบประมาณคนละอย่างกันแต่ว่าโดยความตั้งใจแล้วศิลปินไทยก็ตั้งใจไม่แพ้กันหรอกมีหลายเพลงที่พี่ไม่เคยดูมาก่อนเลยจริงๆจะแทบทุกเพลงยกเว้นเอ่อ Blackpink How Do I Live How Do I Live อะไรนะ
How you like
How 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 you like that นี่กูใส่ทำนองไว้ป่าวะ How you like how you like that เออเนี่ย how you like that เนี่ยการบ้านของผมกลับไปจากตรงนี้คือผมต้องไปตามอีกหลายด้อมเลยเมื่อกี้นะ ITZY ITZY ต้องมา ITZY ต้องมา เอ็น ซี ที นี่คืออันดับหนึ่งของคุณไหม แล้ว เอ็น ซี ที เลยเหรอนี่คุณอันดับหนึ่งคุณในเกาหลีคือ
บาวี
เขาบ่าววีไปอยู่ในเกาหลีเมื่อไหร่ เอออยากให้พี่รีวิวนะครับ MV หรือว่าเป็นคลิปวิดีโออะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะว่ามีอันไหนอยากให้พี่เข้าไปดูนะจริงๆพี่เป็นคนเก็บอารมณ์อยู่อยู่แล้วมันก็จะไม่มีอะไรแบบนั้น
พี่เสียหลักเลยเมื่อกี้
นะ
กรีดลองเราลองกรีดอยู่เมื่อกี้
กูตกใจจริงตรงนั้นตกใจจริงไม่มีใครบอกกูต้องเจออะไรเลยอ่ะโอเคขอบคุณมากครับไปเจอกันใหม่กับอะไรอะไรก็ Kool แพ้วแพ้ว